แม่งไอ้เฮียดีนะแม่งเสร็จก่อนเป็นอาทิตย์อีกสองวันแม่งก็ส่งแล้วไอ้เฮีย
อืมอืมอืม
ต่อเยอะกว่ามึง
โอ้โหมึงเล่นแรงไปวะไอ้เหี้ยเพื่อนกันก็เล่นกันดีดิ โอ้
เฮ้ย
เออเออทำไมแล้ว
เฮ้ยโทษดีกว่าพวกกูไม่เห็นวะ
เอาแล้วงานเราพังอ่ะพวกนายจะรับผิดชอบยังไงอ่ะ
เฮ้ย ก็ขอโทษแล้วไงวะจะเอาอะไรอีกอะ
เฮ้ยเอาเรื่องแค่นี้ก็ขอโทษกันหน่อยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย
มีปัญหาอะไรมากวะ
หาอะไรมากเลยวะฮะ
เออเหี้ยขอโทษแล้วอะมึงยออะไรวะฮะ
ยาวยังไง
เอาไง
มีอะไรกันนักศึกษา
เปล่าเปล่าครับคุณครู
เปล่าไม่มีอะไรครับ
ไปเถอะครับ
เฮ้ยไม่มีหรอกครับอาจารย์
โอเค ได้ค่ะแม่เดี๋ยวหนูกลับไปกินข้าวด้วยนะคะ เฮ้ยแกเราขอโทษ
เฮ้ยไม่เป็นไรยังไง มันก็ต้องทำใหม่อยู่ดีอ่ะ
เฮ้ยให้เราช่วยทำปะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำใหม่ได้
เฮ้ยของออเบลนี่อีกสองวันส่ง ไม่ทันแล้วแก ให้เราช่วยเถอะเหยียบเล่มก็ได้นะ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 ให้เราช่วยเถอะเล่ม
จะดีเหรอ
ดี ให้เราช่วย
ก็ก็ได้ก็ได้ก็ได้
งั้น อีกสองวันเรามาให้แล้วกัน
ได้ โอเค
ไป
ทำเมื่อไหร่คณิงจะมาวะ
อ้าวภูมิ
อ้าว นี่
เอาเอกสารมาให้อ่ะอืม
โอ้ทำเสร็จเร็วจังเลยอะ
ก็แค่แม็กเอง ไปจะเอาไปส่งออเบลเลยปะ
ได้ได้เราไปพร้อมกันเลยนะ
โอเคไปออค่ะเอางานมาส่งค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ให้ผ่านนะกลับไปได้เลย
ผ่านสักที เฮ้ยคุณฉลองปะ
จองเหรอ ได้ดิ
เฮ้ยเสียงวะ
ได้เราเลี้ยงเอง
ใส่โคตรป่าเลยว่ะ
จัดไป
เฮ้ยต้อมมีงานยังไม่ทำเลย
เออว่ะ ไม่เป็นไรว่ะ เราไม่รีบอยู่แล้ว ชิวๆเว้ย
ไม่แต่มึงก็ต้องลองคิวแล้วก่อนเลยเดี๋ยวไม่ทันอ่ะ
ไม่จับคู่สองคนปะ
ใช่ แล้วก็มันจะเป็นรายงานอะเดี๋ยวสัปดาห์ให้เดี๋ยวกูส่งให้กันในไลน์
โอเคเว้ย
ครับ
เฮ้ยเครียดว่ะแม่งไอ้สินบอกว่าจะส่งมาแม่งก็ไม่ส่งมาทีทักถามหน่อยก็บอกเว้ย.
แล้วเหรอไปดิ อาจารย์ครับพวกผมแล้วมาส่งครับ
เลยเวลาที่ต้องส่งงานแล้วค่ะ อาจารย์ขออนุญาตไม่รับงานนะคะ
โหผมมึงอ่ะไอ้เหี้ยไม่มาเช้าอ่ะ มึงนั่นแหละ เอ้าผมมึงนั่นแหละไอ้เหี้ยส่งให้กูก็ช้าเหี้ยไม่ทำควยเลยเหี้ยไม่โอ้โอ้เฮ้ยทำไมเราเล่นแรงด้วยวะ เอาละเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะไป
ไปข้างนอกเลย ไปเลย
โทษครับ เอ้ยขอโทษด้วยเรื่องเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจว่ะเดี๋ยวลมชั่ววูบอ่ะ
เออกูก็ขอโทษ
แต่คราวหน้าเราต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้นะเว้ยไม่งั้นเราจะติดเอฟกัน แล้วเราก็จะไม่ไม่ผ่าน
อืมเดี๋ยวคราวหน้ากูจะพยายามเข้าไป
โอเคเพื่อน
โทษนะ
ไม่ไม่ไม่.